ดูแผนที่นี้ หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเพียงแผนที่โลกธรรมดา แต่ความจริงแล้ว แผนที่นี้บอกบริเวณและความถี่ของการเกิดฟ้าผ่าใน1 ปีค่ะ ด้วยการสำรวจจากยานอวกาศที่โคจรอยู่รอบโลกขององค์การนาซาค่ะ เราอาจจะเห็นว่าบริเวณพื้นแผ่นดินจะเกิดฟ้าผ่ามากกว่าในทะเล ตรงจุดสีดำกลางทวีปแอฟริกานี้ เกิดฟ้าผ่ามากกว่า 50% ต่อปี รองลงมาคือบริเวณที่เป็นสีส้มแดง เกิดประมาณ 40% ต่อปี ซึ่งบริเวณสีส้มแดงนี้ก็มีประเทศไทยของเรารวมอยู่ด้วยนะคะ
แสดงว่าถ้าหากเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง 100 ครั้งต่อปี พื้นที่ในประเทศไทยจะโดนฟ้าผ่ามากกว่า 40 ครั้ง เฮ้ย เราจะรอดไหมเนี่ย
น้องจาและน้องๆทางบ้านไม่ต้องกลัวไปนะคะ เพราะเรามีความรู้ก็เหมือนมีเสื้อเกราะป้องกันสายฟ้า เอ้ย สายฟ้าที่เคลื่อนที่ลงมาสู่พื้นดิน มีพลังงานกว่า 1,000 โวลต์ พลังงานขนาดนี้สามารถทำให้หลอดไฟกว่า 40 หลอดสว่างได้
เอ๋ย ลองคิดดูสิคะว่าฟ้าผ่าลงมาบนตัวเราอะ
<laughs> เรื่องนี้มีวิธีแก้ง่ายๆค่ะ ฟ้าผ่าเกิดขึ้นพร้อมๆกับพายุฝนฟ้าคะนองใช่ไหมพอเราเจอพายุที่ไหนเนี่ย เราก็วิ่งหลบไปเลยค่ะ วิ่งหลบเองแค่นี้ง่ายๆเนาะ วิ่งหลบไปเลย
พายุนะพี่ส้มเปรี้ยวไม่ใช่ลูกบอลน่ะที่หล่นมาปุ๊บเราจะหนีได้ปั๊บอะแต่ถ้าเราจำเป็นต้องอยู่ในพายุจริงๆล่ะคะเราจะต้องทำยังไงล่ะคะ
เรื่องนี้ไม่ยากค่ะ เราต้องหาที่หลบ หลบในบ้านที่มีหลังคาปิดมิดชิด หลบใต้ต้นไม้ หลบในรถยนต์ หรือเข้าไปหลบในตู้โทรศัพท์
เพื่อนๆคิดว่าจุดไหนเหมาะแก่การหลบภัยมากที่สุดและจุดไหนเป็นสถานที่ต้องห้ามแก่การหลบฟ้าผ่า
เราจะไปถามจากอาสาสมัครคนเก่งของเรากันค่ะ
ผมคิดว่ารถปลอดภัยที่สุดครับ เพราะว่ารถมียางเป็นฉนวนกันไฟฟ้า รถมันก็สามารถเคลื่อนที่ได้ ไฟฟ้าน่าจะไม่ผ่าถึงครับ
หนูคิดว่าบ้านเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดค่ะและแข็งแรง
ที่หนูว่าปลอดภัยที่สุดนะคะ ก็คือบ้านค่ะ เป็นที่แข็งแรงที่สุดค่ะ ส่วนที่อันตรายที่สุดนะคะ ก็คือต้นไม้ค่ะ เป็นสายล่อฟ้าค่ะ แล้วก็เป็นที่โล่งแจ้งค่ะ
ส่วนที่ที่ไม่ปลอดภัยคือต้นไม้เป็นที่โล่งแจ้งค่ะ
ต้นไม้ครับ เพราะมันน่าจะเป็นสายล่อฟ้า
น้องๆส่วนใหญ่คิดว่า หลบในบ้านที่มีหลังคาปิดมิดชิดปลอดภัยที่สุด และหลบใต้ต้นไม้เป็นที่ที่อันตรายที่สุดค่ะ ในกรณีที่น้องๆอยู่ในพื้นที่โล่งกว้าง และวิ่งไปหลบฝนที่ใต้ต้นไม้ ขณะที่มีพายุฝนฟ้าคะนองนั้น
เวลาที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง เมฆที่มีประจุไฟฟ้าจะลอยต่ำลงมาใกล้พื้นดินทำให้เกิดการถ่ายเทประจุระหว่างก้อนเมฆและพื้นดิน ดังนั้นต้นไม้ที่มีปลายแหลมสูงใกล้กับก้อนเมฆจึงเป็นเป้าหมายหลักในการโดนฟ้าผ่า และกิ่งไม้แห้งยังเป็นสื่อนำประจุไฟฟ้าได้ดีอีกด้วย
ต้นไม้สูงในที่โล่งกว้างจึงเป็นอันตรายมากที่สุด
คราวนี้เรามาดูที่ตู้โทรศัพท์กันบ้าง ในกรณีที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง แล้วเราวิ่งเข้าไปหลบที่ตู้โทรศัพท์
ถึงแม้ตู้โทรศัพท์จะมีกระจกปิดและไม่ได้มียอดเป็นปลายแหลมสูงเหมือนกับต้นไม้ แต่ตู้โทรศัพท์ก็มีเสาไฟและสายอากาศที่ใช้รับสัญญาณโทรศัพท์ สายสัญญาณเหล่านี้เป็นอันตราย เพราะมันอาจจะเหนี่ยวนำให้กระแสไฟฟ้าผ่านลงมาที่ตู้
จนเรามีสภาพเป็นแบบนี้
สถานที่หลบฟ้าผ่าลำดับที่ 3 บ้านที่มีหลังคาปิดมิดชิด ในกรณีที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง แล้วเราวิ่งเข้าไปหลบในบ้าน เราก็จะ
ปลอดภัยหายห่วง เพราะบ้านที่เราอาศัยอยู่นั้นมักทำด้วยปูนและกระจก ซึ่งไม่เหนี่ยวนำกระแสไฟฟ้า และบ้านส่วนมากก็ไม่ได้มีลักษณะเป็นสิ่งก่อสร้าง ไม่สูงเท่าต้นไม้ บ้านจึงไม่สามารถล่อสายฟ้าได้
แต่อย่าเพิ่งแน่ใจไปนะคะ เพราะถ้าหากภายในบ้านของเรา เปิดโทรทัศน์ที่เชื่อมกับเสาอากาศทิ้งไว้แบบนี้ แล้วเราก็มีโทรศัพท์มือถือที่รับสัญญาณจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากอากาศรอบๆตัวเรา เราก็จะ
ก็อาจจะถูกฟ้าผ่าได้เหมือนเดิมถึงแม้ว่าเราอยู่ในบ้าน
และที่หลบฟ้าผ่าที่สุดท้ายก็คือ รถยนต์ค่ะ เมื่อเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง และเราวิ่งเข้าไปหลบในรถยนต์
ฟ้าไม่ผ่า
รถยนต์เตี้ยกว่าต้นไม้ บ้านและตู้โทรศัพท์ ไม่มีสิ่งที่เป็นจุดล่อฟ้า ดังนั้นการหลบในรถยนต์ปลอดภัยที่สุด
ไม่ใช่ว่าฟ้าไม่ผ่ารถยนต์นะคะ เพียงแต่ว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยที่สุด
และถึงแม้ฟ้าจะผ่าลงมาแล้ว คนที่นั่งอยู่ในรถยนต์ก็จะไม่เป็นอันตราย เพราะกระแสไฟฟ้าจะวิ่งไปตามตัวถังรถที่เป็นโลหะ ส่วนตรงกลางรถที่ภายในบรรจุด้วยวัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้า จะไม่มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านทำให้คนที่นั่งในรถไม่เป็นอันตรายนั่นเอง
เมื่อเกิดพายุฝนฟ้าคะนองคราวหน้า เพื่อนๆก็รู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรให้ปลอดภัยจากฟ้าผ่า
เรียนรู้อย่างวิทยาศาสตร์ทำให้เราใช้ชีวิตกับปรากฏการณ์ธรรมชาติได้ดียิ่งขึ้น ไปให้อาหารปลากันดีกว่า